และนี่ก็คือ station ของเราในวันนี้นะคะ ครบจบทุกมิติการวิ่งงาน
ที่สุด
เออทำผมบนรถแต่งหน้าบนรถกินข้าว
กินข้าวแต่งหน้าโอ้
ทุกอย่าง
บันเทิงไปหมด
ไปค่ะ
สานฝันไง
วิ่งไปด้วย วิ่งไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างแท้จริงนี่แหละเขาเรียกว่าวิ่งงาน
สานฝันไงเพื่อน
นี่แหละค่ะ นี่ก้าวปุ่มได้นี่นะคะ
สุดยอด
หน้าเด้อค่ะ
มิติใหม่
มีตีมา
แห่งวงการแต่งหน้าทำผม
ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ
สองช่างนี้นี่ ทุกได้ทุกสภาวะเลยนะคะ จะรถบ้านรถตู้
ทุกสถานการณ์
ล่าสุดวิ่งทำงานบนรถแล้วค่ะ
นี่ ครั้งหน้าก็
เนี่ยแหละวิ่งงานที่แท้จริง
โอ้ได้เลยส่งไฟพร้อม
สุดยอดช่างมันเนี่ย ที่สุด
ถ้าใครอยากเปิดประสบการณ์ใหม่
ไม่ต้องเปิดเยอะนะคะ
บนรถ กระบะหรืออะไรยังไงลองดูนะคะเผื่อจะเปลี่ยนรถบ้างเป็นรถกระบะ
เหลือเขาก็บอกไม่ใช่ตรงฝั่งกูก็บอกว่าเออไม่เป็นไรแล้วเขาบอกว่าอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเกสอยู่ไอคอนสยามก็เลยตอบว่าใช่